สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ K Expert on Air Season 3 3 3 และ K Expert on Air Season 3 ในปีนี้นะคะ ก็เรียกว่ามีครบทุกรสจริง ๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสนุกสนาน เฮฮา แล้วก็มีทุกวาไรตี้ค่ะ และในทุกๆ สัปดาห์นะคะ ก็จะมีเหล่า K-Bank Eagles ค่ะ ที่จะมาสับเปลี่ยนกันเพื่อจะมารายงานข่าวสาร ให้พวกเราชาวกสิกรไทย ได้รับชมและรับฟังกันค่ะ แต่ว่าสัปดาห์นี้นะคะ เป็นหน้าที่ของ K-Bank Eagles เมย์ค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เมย์ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ใกล้เข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วแน่ อยากจะสาดน้ำใครเป็นพิเศษบ้างไหมเอ่ยน่าๆๆอย่าคิดนะว่าจะสาดน้ำเมย์เพราะว่าเมย์ก็สู้คนนะคะ <laughs> เล่นกันซะเปียกเลยนะคะ ทีนี้ค่ะเรามาอัปเดตข่าวสารแรกกันดีกว่านะคะ เมย์มีภาพบรรยากาศค่ะ การเปิด K-Expert Camp Season 3มาฝากกันนะคะ เรียกว่ามีทั้งภาพความประทับใจแล้วก็มิตรภาพสุดซึ้งมากๆเลยค่ะ และเมย์ก็มีภาพมาฝากกันด้วย ไปชมกันเลย เย้ ปิ้ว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 วาย
ตอนนี้หัวจะแตกแตกแตกตอนนี้หัวจะแตกแล้ว
ใจสั่นใจสั่น
คิดอะไรไม่ออกว่าพยายามไม่ฟังคนอื่น
มันแจ๋วมาก
เยี่ยมสุดๆ
ดีจังฮู้
สุดยอดมากค่ะ
Yeah.
คุณผู้ชมว่าเมย์จะมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับซุปตาในดวงใจเมย์บ้างไหมคะ เมย์เชื่อว่าหลาย ๆ คนนะคะ ก็ต้องฝันเหมือนเมย์ว่าอยากอยู่ใกล้เจมส์จิณเดชน์หรือคุณพิสุทธิ์ก็ได้ค่ะ อยากเป็นคุณก้างคุณก้างเยอะไปเนาะ แต่ฝันแบบนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ เพราะว่ามีคนนึงค่ะ เพราะว่าฝันเหมือนเมย์เหมือนกัน เขาจะฝันอย่างไร และฝันของเขาจะเป็นจริงได้ไหม ไปติดตามชมได้ใน The Expert ปลุกฝัน2
ทุ่มเทแรงกายและแรงใจกับเส้นทางฝันเป็นศิลปิน ติดตามชมและให้กำลังใจได้ในรายการ The Expert ปลุกฝัน 2 ทางททบ 5 3ทุ่ม 10 นาที K-Expert ปลุกฝันเป็นจริงลุ้นรับทองคำมูลค่า 100,000 บาททุกสัปดาห์ พร้อมรับที่ใส่พาสปอร์ตสุดเก๋ และดอกเบี้ยพิเศษเงินฝากปลุกฝัน เพียงแค่มาบอกฝันกับ K-Expert ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขา ก็มีสิทธิ์รับทองคำไปช่วยทำให้ฝันเป็นจริง ตั้งแต่ 17 มีนาคมถึง 12 พฤษภาคม 2557
อ๋อใช่ค่ะลงกองนั้นเลยค่ะ
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
ค่ะ
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ทำไม
ค่ะ
ทำหน้ากุ้มกลิ่ม
ฉันคุยกับ K Expert อยู่จ้า ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อเหรอคะ
นางจีบกันเหรอ
อ๋อคุณจะเป็นอย่างนั้นเหรอคะอ๋อก็ดีนะคะ
นี่เธอ นางฉันอยากรู้
อืม เธอฉันวางแผนการเงินอยู
ฉันอยากรู้
่
นางอย่าเพิ่งคุยขอฉันอยากรู้
รู้อะไร
ฉันถามหน่อย K Expert เขาคือใคร
ถาม ว่า อุ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงได้ไหมขอคุยกันได้ไหม
เขาทำหน้าที่อะไร แล้วคัดเลือกยังไง แล้วธนาคารจำเป็นต้องมีเหรอ
เออ
หรือยังไง
อาคุยเลยอะเอาไปเอาไป
ได้จ้าสวัสดีจ้า K Expert เหรอคะ
เอาไปสงสัยนะถามไป
ค่ะ
อุ้ยฉันจะได้วางแผนการเงินไหมเนี่ย
ค่ะส้มค่ะ สูง160ค่ะ อายุ 29 จ้า
ฮันแน่ สงสัยอยู่ละสิดูดีว่า K-Expert คือใครและสำคัญยังไง วันนี้จะตอบให้รู้กันชัดๆไปเลยนะครับว่า K-Expert คือ K-Bank Brand Ambassador ย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับ K-Bank Brand Ambassador ไม่ใช่โรงแรม Ambassador K-Expert คือคนที่ผ่านการเรียนรู้อย่างเข้มข้นจาก K-Expert Camp เพื่อเป็นผู้ที่ส่งมอบประสบการณ์ทางการเงินให้กับลูกค้าอย่างมืออาชีพ เพราะว่าธนาคารเรากำลังมุ่งสู่การเป็น Advisory Bank หรือที่ปรึกษาทางการเงินให้กับลูกค้า ดังนั้นแล้ว K-Expert จึงเป็นคนที่สำคัญมากครับที่จะตอบโจทย์ของธนาคารในเรื่องนี้ และเป็นคนที่จะทำให้ธนาคารเดินไปสู่เป้าหมายที่สูงสุดนี้ได้ หลายๆคนกังวล เครียด นอนไม่หลับ กินไม่ได้ เพราะอะไรฮะ เพราะกลัวว่าเป็น K-Expert แล้วเป้าจะเยอะ เป้าจะเยอะ เป้าหมายรายบุคคลของคุณไม่ได้กำหนดจากการที่คุณเป็น K-Expert ฉะนั้นแล้ว K-Expert จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ คุณจะได้รับสิ่งที่ดีๆเพิ่มขึ้นจากการเป็น K-Expert อย่างแน่นอน
สวัสดีค่ะ K-Expert Jasmine ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาติดตามชีวิตการทำงานใน1วันดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ มาค่ะ เชิญเลย อุ๊ยไม่ใช่ค่ะ เฮ้ยการตื่นเช้านี่มันดีจริงๆเลย ปกติจะสายกว่านี้นะ วันนี้นัดเด็กเช้า เดี๋ยวเราอาจจะต้องรีบบีฟกันนิดนึงนะคะ เพราะเดี๋ยวสักพักเราคงต้องออกไป ที่สน.กันละ นะคะ ผู้ช่วยคะ เดี๋ยวเรา morning brief กันหน่อยนะคะ นิดนึงค่ะ เดี๋ยวเตรียมตัวก่อนออกทำงานนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้มันมีโปรแกรมหลายตัวที่เราต้องทำเป็นวันแรกเลยของสาขาเรา แล้วก็ทำกันทั่วประเทศเลยนะคะ เรื่องนี้ก็คือเป็น Customer Exit Poll นะคะ ปีนี้นอกจากผลงานเราต้องเป็นที่1แล้วนะคะ เรายังจะต้องมีคะแนนการบริการหรือว่า CSAT อยู่ที่ 89 ขั้นต่ำ ถ้าหากว่าเราทำได้ถึง 91 ก็คือสุดยอดเลย ไม่มีคำถามสงสัยนะคะ โอเคได้ งั้นเดี๋ยวพี่บีฟงานกับผู้ช่วยอ้อยนิดนึง แล้วเดี๋ยวสักพักออกไปแล้ว โอเคได้ ขอบคุณค่ะ
เริ่มภารกิจแรกของ K-Expert Jasmine วันนี้คือการไป speaker ที่สน.โชคชัย 4
ค่ะ พี่เบสแจ็คค่ะพี่ โอเค เป็นยังไงบ้างคะพี่สถานการณ์ตอนนี้ ใช่ ทางนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะต้องเดินทางออกไปทางนู้นละ บอกวันผิด เป็นจันทร์อีกจันทร์หนึ่ง เยี่ยมมากเลย
Uh-oh.
พี่เบสแกเพิ่งแจ้งมาว่าพอดีท่านผู้กำกับแจ้งวันผิด เป็นวันจันทร์หน้า พี่เรียนท่านไปแล้วว่าเดี๋ยวพี่ต้องขออนุญาตไปไหว้สวัสดีท่านหน่อย โอเค ไป
แค่ภารกิจแรกก็เจออุปสรรคกันแล้วสิ ต้องไปดูกันต่อว่า K-Expert Jasmine จะปรับแผนอย่างไร
เดี๋ยวเราไปทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวรีบมาทำสินเชื่อไมโครดีกว่า เพราะว่าผู้กำกับท่านแจ้งวันผิดนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไร error กันได้ human error นะคะ ปกตินะนี่คือธรรมชาติของการทำงาน ไปค่ะ ไปกินข้าวกัน
กะเพราไก่เซเว่น
ไปอิ่มแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าในสาขาลูกค้าเยอะหรือเปล่า ไปกันค่ะ ป้าอ้อยป้า นี่นะคะด้านหลังนะคะเป็นการทำ Exit Poll โดยผู้ช่วยอ้อยค่ะนี่ก็คือหนึ่งกิจกรรมนะคะของ Jasmine ลองไปดูกันนะคะว่าผู้ช่วยอ้อยเขาทำกิจกรรมอะไรกันบ้างลองไปดู ตอนนี้เราได้รับเกียรติจากลูกค้ารายสำคัญของทางสาขาอุตส่าห์มาเยี่ยมลองมาดูนะคะว่าท่านมาใช้บริการของเรา เป็นยังไงบ้างสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คุณลัคนานาถมาควัฒน์นะคะท่านเนี่ยเป็นลูกค้ารายใหญ่ของทางสาขาแล้วก็มาใช้บริการที่สาขาเป็นประจำโดยเฉพาะทุกวันจันทร์
ใช่ค่ะ
นะคะคุณนาถคะมีความรู้สึกยังไงกับสาขาของเราแล้วก็น้องๆในทีมงานของเราค่ะ
ผู้จัดการเนี่ยเป็นคนที่ให้บริการที่ประทับใจทุกระดับจริงๆ ทุกครั้งที่มาเนี่ยจะต้องได้ยิ้มก็ให้คำปรึกษาที่ดีในการลงทุนแต่รู้สึกประทับใจแล้วก็มาใช้บริการที่นี่บ่อยมากค่ะ
ค่ะ ค่ะพี่ปังสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ติดตามชมอยู่นะคะ The Voice Kids
โอ้ขอบ โอ้ขอบคุณมากครับต้อง
<laughs> คอยเชียร์คอยเชียร์
โอ้ ครับกสิกรไทยน่ารักมากครับ
เดี๋ยวต้องรีบผลิตลูกเราไป The Voice Kids แล้วค่ะ
ได้เลยครับรีบ
อ๋อ
ครับรีบมีลูกกันเข้าไปครับ
อ๋อไป อ้อยค่ะเดี๋ยวเราไปสอนอเลยค่ะนัดท่านไว้แล้วโอเคค่ะเชิญเลยค่ะ
หลังจากที่เปลี่ยนแผนก็ได้เวลาที่ K-Expert Jasmine ต้องออกเดินทางไปยังสน.โชคชัย 4
เดี๋ยวไปลุยกันค่ะ โอเคสวัสดีค่ะท่านผู้กำกับ ขออนุญาตเกริ่นนิดนึงนะคะขอประทานโทษแจ็คค่ะลวิสดานะคะเป็นผู้การ ธนาคารกสิกรไทยสาขาคริสตัลดีไซน์เซ็นเตอร์ในท้องที่ที่ท่านดูแลอยู่ นะพอดีทางเราเนี่ยอยากจะขอความอนุเคราะห์เข้ามาในส่วนของ อำนวยความสะดวกทางด้านของการเปิดบัญชีทางด้านของการทำ ATM นะคะโดย ก็ รบกวนเวลาท่านมานานแล้วนะคะยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้กำกับน้ำเพชรนะคะที่วันนี้สละเวลาให้ ทางธนาคารกสิกรนะคะได้เข้ามากราบสวัสดียังไงก็คาดหวังว่าวันจันทร์เดี๋ยวจะได้พบท่านอีกครั้งหนึ่งนะขอบพระคุณมากเลยค่ะท่านขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สถานการณ์เหมือนจะผ่านไปได้ด้วยดี แต่แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เดินมาแจ้งว่า ผู้กำกับที่นัดไว้พร้อมให้เข้าพบ แล้วท่านที่เพิ่งเข้าไปพบนั้นคือใคร
แล้วท่านจะสะดวกไหมอะคะ
สะดวกครับตอนนี้สะดวก
โอเค ได้ค่ะ
ได้
นี่ค่ะไปไหว้สวัสดีท่านเลยค่ะ เดี๋ยวนะท่านชื่ออะไรนะคะชื่ออะไรนะคะ ท่านเพิ่งมาถึงเองต้องขอประทานโทษจริงๆยังเหนื่อยอยู่เลยต้องขอบพระคุณท่านมากเห็นท่านเพิ่งกลับมาทานข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ้าวเห็นบอกว่าจะมาตอนเช้า ยินดี ใช่ฮะ ก็ยินดีนะทางผมต้องเรียนว่าทางสนเนี่ยพร้อมที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ดูแล
ค่ะถ้าอย่างนั้นก็ต้องขอบพระคุณท่านมากเลยนะคะที่ให้โอกาสมากราบสวัสดีแล้วก็เดี๋ยวคงคิดว่าจะมีโอกาสอันใกล้นี้นะคะได้เข้ามา
ครับยินดีครับ ยินดีฮะยินดีเดี๋ยวผมจัดให้
นำเสนอขอบพระคุณค่ะท่านขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวผมจัดให้เอง <laughs> โอเคโอเคครับสวัสดีครับ
วันนี้ภารกิจของเราสำเร็จลุล่วงในความรู้สึกนะคะเพราะว่าจริงๆข้อผิดพลาดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการแค่ ดิววันผิด นะคะแค่นั้นเองก็ human error เป็นเรื่องปกตินะคะแต่ยังไงแล้วเนี่ยนะคะเราก็มีเป้าหมายใหญ่นะคะของการประชุมใหญ่ข้างหน้าของสน.โชคชัย 4 ยังไงเนี่ยเราต้องเป็นหนึ่งในธนาคารที่อยู่ในใจ อย่างแน่นอนค่ะสู้ค่ะ
เมื่อกลับเข้าสาขา K-Expert จัดมินยังคงปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ ใครที่ทำให้เธอทุ่มเทกับงานได้เพียงนี้
คือคำสั่งแต่งตั้งเนี่ยมันมาประมาณช่วง ปลายธันวา หัวหน้างานที่ท่าน ได้ชงเรื่องเพื่อให้เราได้ขึ้นตำแหน่งก็อยากจะขอบคุณท่านนะคะ คือวันนี้ทุกๆความสามารถที่มี มันไม่สามารถที่จะนำออกมาใช้ได้ ถ้าขาดคำว่าโอกาส หลายๆความพยายาม ที่เราอยากจะทำผลงานให้ดีที่สุดหนึ่งก็คือทางพิสูจน์ตัวเอง ว่าเราทำได้ สอง ก็เพื่อหัวหน้างานคนใหม่ที่ท่านเข้ามาท่านจะได้ไม่ต้องหนักใจกับเราเพราะเราเป็นโอกาสใหม่ สามก็คือไม่อยากให้คนที่เขาเชื่อมั่นว่าเราทำได้เขาเสียใจว่าแบบ เขาให้โอกาสเด็กใหม่ซึ่งอายุงานไม่ได้นาน ก็ต้องขอบคุณท่านนะคะ และมีคำหนึ่งที่ท่าน ทำให้เรารู้สึกซึ้งมาก ท่านบอกว่าท่านไม่ได้เรียกเราว่าเราเป็นลูกน้องแล้ว ต่อไปนี้จะคือลูกสาวของท่าน
จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยแผนการเราค่อนข้างที่จะเป๊ะมากนะคะแล้วก็แน่นมากเลยตั้งแต่เช้าจดเย็นเลยนะคะแต่ก็อย่างที่เห็นค่ะจริงๆแล้วแผนมันก็ไม่สามารถที่จะเป็นไปตามแผนได้ 100% วางเป้าให้มันชัดเจนนะคะแล้วก็คิดไว้เสมอว่าเราได้เป้าหมายนั้นแล้ววิธีการมันจะตามมาแล้วเราให้คำตอบกับตัวเองอย่างเดียวค่ะว่ามันต้องได้มันต้องได้อย่างเดียวนะคะเหมือนม้าที่วิ่งบนลู่นะคะมองแค่เป้าหมาย ซ้ายขวาอุปสรรคไม่ต้องมอง ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
แม้ว่าเวลาของวันนี้จะหมดลง แต่หน้าที่ของ K-Expert นั้นยังคงอยู่และดำเนินต่อไป สัปดาห์หน้าไปดูกันว่า K-Expert นิพนธ์จากสาขาสำนักพหลโยธินจะมีวิธีพิชิตเป้าหมายได้อย่างไร ร่วมสนุกกับคำถามประจำสัปดาห์ สัปดาห์นี้ K-Expert มีแผนจะไปนำเสนอผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้าที่ใด 1. โรงพยาบาล 2. สถานีตำรวจ และของรางวัลประจำสัปดาห์นี้ก็คือทำได้สุดชิค8กิกจำนวน 10 รางวัล อย่ารอช้ารีบส่งกันเข้ามาที่ ds_kback@kasikornbank.com และ Facebook KBank KBank และติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ทาง Facebook KBank KBank.